ที่อะไร ที่แมงเม่าอ่ะ
อืม
มดเหรอ
แมลงเม่า
ที่มันนี่มันที่ของแมลงเม่า
เออ
แต่ว่ามดมันมากินแมลงเม่า
นี่ไงมันขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะ
เออว่ะมดมันมากินแมลงเม่านี่ก็โดนกัด
ปวก ปวกใหญ่เนี่ย อือหือ
นี่พระจันพระจันทร์ถ่ายตอนนั้นวินได้ดีเลย
สนามหลวงเว้ย สนามหลวง
ไปดูบนท้องฟ้าดิ
โถยขึ้นไปขึ้นไปเลยเนาะ
สนามหลวง เฮ้ยคนนั้นไม่แน่มันอาจจะยังไม่ไป
เออเดี๋ยวมันก็มา ผมโตทอง ผมเป็นนักต่างภาพมาก่อน แต่เนื้อแต่ผมขาวเหมือนพ่อนัชนนท์เลยอะ แต่ว่าพ่อนัชนนท์
ไปดูข้างนอก
อื้อหือยิ่งเยอะว่ะ
ดูดิ พอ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  เดี๋ยวมันก็โดนนกกิน